ได้ตังค์ซื้อขนมมาแล้ว
อ่ะอ่ะ ครับวันนี้ ผมก็จะพาท่านมาพบกับ คุณป้าเดือนนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น ผู้หญิงชราสูงอายุท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็ได้พักอยู่ที่ห้องเช่าตามลำพัง ก็จะมีอาชีพนะครับ รับเลี้ยงเด็กประทังชีวิตไปวันๆหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ห้องเช่านะครับ รายได้ ก็จะเพียงน้อยนิดนะครับ ที่ได้จากการเลี้ยงดูเด็กที่เขาให้นะครับ แล้วก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นเองนะครับ และตอนนี้ตาคุณป้าเดือนก็เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวพามารู้จักนะครับ สวัสดีครับคุณป้าเดือน
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าเดือนอ่าชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
เดือนนามสกุลอินรอดค่ะ
โอ้นามสกุลอินรอดนะครับ ป้าเดือนนี้ ปกติเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคน
บางแพค่ะ
บางแพใช่ไหมฮะ แล้วมาอยู่ในท้องที่ตำบลดอนทรายหลายปียังครับ
ค่ะ มาตั้งปีสี่เจ็ด
โอ้ปีสี่เจ็ดก็
สองห้าสี่เจ็ด
ตอนนี้สี่เจ็ดตอนนี้หกสี่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เราก็หลายปีอยู่นะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ห้องเช่านี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วรายได้ป้าเดือนนี่มาจากไหนครับเนี่ย
เลี้ยงเด็ก
เด็กๆนี่เป็นเด็กคนไทยหรือพม่า
ๆพม่าค่ะ
อ๋อเขามา
เออ
ให้ป้าเดือนเลี้ยงใช่ไหมฮะ แล้วเขาเขาให้ค่า
อ่า
เลี้ยงยังไงครับ
วันละร้อยแปดสิบบาทสี่คนเนี่ย
วันละ สี่คนนี้อ๋อมีมีคนนี้อีกคนหนึ่งใช่ไหม
สี่คนเนี่ยได้ร้อยแปดร้อยแปดสิบบาท
สี่คนร้อยแปด ร้อยแปดสิบบาทต่อวันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วอาหารการกินนี่ทำยังไงฮะเราต้องดูแลเขาด้วยไหม
อ่าพ่อแม่เขาเอาอาหารมาให้สามมื้อ
อืมอืม
อ่าขนมนมเนยเขาซื้อมา
อ๋อเราก็มีหน้าที่ดูแล
เออ ค่ะอาบน้ำอาบท่า
นะครับ เอ่ออาบน้ำให้เขาแล้วเขามารับกี่โมงครับ
อ่า อ่าห้าโมงกว่ามั่งหกโมงกว่ามั่ง
ห้าโมงกว่า แล้วช่วงเช้านี่เขามาส่งกี่โมงครับ
เจ็ดโมงกว่าค่ะ
เจ็ดโมงนี่เขาต้องเอาเอาเด็กทั้งทั้งสี่เนี่ยมาไว้ให้ป้าเดือนดูแลแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ห้าโมงกว่าเขาก็จะเอากลับไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วแล้วรายได้จากตรงอื่นป้าเดือนมีอีกไหม
ไม่มีนะคะ
เหรอแล้วลูกลูกเต้าไปไหนหมดไหมลูก
ไม่มีค่ะ ไม่ไม่มีลูกค่ะ
ไม่มีสามีไม่มีแล้ว
อ่าผัว ผัวเจ็ดสิบกว่าก็ตายแล้ว
ตายแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
อ่าตอนนี้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
แล้วค่าเช่าห้องเดือนละ
พันสามค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
พันสาม ค่าน้ำค่าไฟต่างหากแล้วรายได้ก็จะได้เฉพาะ
วันละร้อยแปดสิบเลี้ยงเด็กๆไม่มีทางอื่นค่ะ
ร้อยแปดสิบเท่านั้นเองใช่ไหมอ๋อครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ฝาก ท่านที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้า มีจิตที่เป็นอันเป็นกุศลนะครับ ที่จะช่วยเหลือป้าเดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ป้าเดือนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะหกสิบค่ะ
ตอนนี้ หกสิบแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็ตาเริ่มตาเป็นไงนะ เห็นว่ามองไม่ค่อยเห็นเป็นต้อใช่ไหม
ตาเป็นต้อกระจกเป็นต้อกระจกค่ะ
ยังไม่ได้ผ่าเลยครับ หรือว่ายังใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะ
นะครับ นี่ก็คือชีวิตของป้าเดือนนะนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ มีชีวิตอยู่แล้วมีรายได้จากการเลี้ยงดูเด็กพม่า
ค่ะ
ก็สี่คนเหมาร้อยแปดสิบบาทต่อวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีค่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารกินอยู่อีกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็รายได้ตัวอื่นก็จะไม่มีแล้วผู้สูงอายุได้ใช่ไหมฮะได้ยังไม่ได้อ๋อปีหกห้านะครับซึ่งตอนนี้ชีวิตก็ตาก็เริ่มมองไม่เห็นนะครับ
ยังไม่ได้ค่ะได้ปีหกห้า ค่ะ
ก็ ตรงนี้นะครับใครที่มีจิตอันเป็นกุศลที่จะช่วยเหลือป้าเดือนนะครับจะ มาเยี่ยมชมท่านหรือว่าจะ มีสิ่งของนะครับที่จะ มามอบให้ท่านนะครับเพื่ออยู่ในการดำรงชีพได้นะครับป้าเดือนก็ยินดีนะก็
ค่ะ
พร้อมที่จะ รับความช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้มีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านบ้างไหม
นะ ฝากขอบคุณทุกๆคนค่ะ
อ่าครับ
อ่าให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ให้ป้องกันตัวด้วยไอ้โควิดเนี่ยมันระบาด
ครับ อ๋อโควิดนะอ่าครับ
ให้ทุกคนปลอดภัยนะ
อ่าอ่าตอนนี้ป้าก็ไม่ออกไปข้างนอกนะเพราะเด็กโอเคนะครับ
ไม่ได้ออกไปเลยค่ะ อ่าไม่ได้ออกไปเลย
อ่าอ่าครับครับโอเคนะ
ก็มีคนใจบุญเอาข้าวเอา
อ๋อมันก็มีมาให้เหมือนกันใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
มีมาให้กินอ่ามีข้าวมีน้ำก็คือ
ครับ
อ่าแกงสำเร็จอ่าแกงถุงมั่ง
อ๋อ
ข้าวมั่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าผลไม้อ่า
ครับ ป้าก็จะอยู่ห้องห้องเช่านะครับติดจากเพชรเกษมเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ห้องเช่าของผู้ใหญ่บรรจงเจริญสุขนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งท่านก็จะเช่าอยู่ที่ห้องนี้นะครับห้องเลขที่เท่าไหร่นะ
เบอร์เบอร์สิบสามค่ะ
สิบสามนะครับ สามสิบห้าทับสิบสามนะครับซึ่งก็ป้าเดือนจะอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะค่ะ